เพิ่งประกาศปิดฉากรัก 8 ปีไปหมาดๆระหว่างกรีนอรรถพรและธันวา ที่เลิกกันเพราะเรื่องเล็กๆ น้อยๆไลฟ์สไตล์ด้วย ความชอบที่ต่างกัน เรากับเขาพยายามปรับกันแล้วก็ยังหาจุดตรงกลางไม่เจอสักที คอนเฟิร์มไม่มีเรื่องมือที่สามล่าสุดสาวกรีนได้เคลื่อนไหวโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว หลังให้สัมภาษณ์ครั้งแรกหลังเลิกธันวา ระบุข้อความว่าขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ตอนนี้โอเคขึ้นแล้วพร้อมลุยงานและไปเรียนต่อแล้วค่ะ ในขณะที่หนุ่มธันวาคอมเมนต์ส่งอีโมจิหัวใจสีแดง3ดวงท่ามกลางแฟนคลับแห่คอมเมนต์ระบุว่าเสียดายกลับมารักกันเหมือนเดิมได้ไหม ขอบคุณที่ยังรักและนึกถึงกรีนนะคะ มิตรภาพแบบนี้น่ารักรักษาไว้นานๆนะคะ เสียดายจัง แวบแรกคือตกใจมาก ยังไงก็สู้ๆนะคะทั้งคู่เลย